งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาจริงๆนะครับสำหรับชีวิตคนทุกคนนะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับตัวผมนะครับกับน้องชายของผมน้องชายผมจะเหมือนว่าไม่ได้มาอยู่ในวงการฟุตบอลแล้วนะครับจะเขาออกไปทำธุรกิจร้านอาหารนะครับอย่างที่ผมคุยกับน้องผมเมื่อวานนี้นะครับยังเสียดายในฝีมือในความรู้ความสามารถในด้านฟุตบอลของน้องผมจริงๆนะครับก็ขอนะครับถึงเลือกไปอย่างนั้นจริงๆไปทำร้านอาหารจริงๆผมขอให้น้องผมเฮงๆรวยๆปังๆนะครับมียอดปังๆทุกๆเดือนเลยแล้วก็เราเราไว้เจอกันนะครับอาจจะไม่ใช่แบบว่าในเรื่องราวฟุตบอลที่เราจะมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับแต่ก็ขอผมอยากอวยพรน้องผมแล้วก็ขอสวัสดีนะครับแล้วไว้เจอกันน้องรักนะครับค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดีทุกท่านเลยผมบาสเทพบอลมาเหมือนเดิม นะครับก็คืนนี้เป็นวันศุกร์ที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับตัวผมเหมือนเดิมหยิบยกมาให้นะครับกับสามทีมในช่องนี้นะครับสามทีมที่น่าเอาไปแยกเน้นจัดหนักผมรับประกันผลกำไรให้ในทุกๆวันนะครับเมื่อวานนี้อาจจะหูแหว่งเล็กน้อยนะครับวันนี้จัดให้ทบต้นทบดอกอย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนจะไปฝากครอบครัวไว้ก่อนเลยนะครับครอบครัวผมครอบครัวเทพบอล วี พี นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับและต้องการเข้าครอบครัวฟุตบอลดีๆครอบครัวกีฬาดีผมยินดีต้อนรับในทุกๆวันครับเพียงแค่เปิดใจครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ผมได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับคุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้การแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วครับมีทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำสายฟุตบอลเยอะแยะมากมายที่อยู่ในครอบครัวสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมครับถ้ามีปัญหานะครับสมาชิกของผมนะครับที่ตัวผมดูแลผมจัดการให้ทุกกรณีเลยนะครับคืนนี้นะครับจัดมาให้สามทีมทบต้นทบดอกแน่นอนย้ำว่าเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันนะครับคัดมาให้แล้วจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันนะครับไปที่ประเทศนอร์เวย์ครับทีมชาตินอร์เวย์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมายังด้านของทีมชาติอิตาลีนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าอิตาลีบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะในเวลาเท่านั้นนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้เสมอไม่ได้คือหูแหว่งครับเจอกันมาในหัวล่าสุดนะครับต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นทางด้านของทีมชาติอิตาลีครับชนะนอร์เวย์มาสองประตูหนึ่งครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนผลงานห้านัดหลังของทั้งคู่อย่างนอร์เวย์ฟอร์มดีครับห้านัดหลังเอาชนะแข่งถึงสี่เกมครับแพ้แค่เกมเดียวครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่โคตรดีเลยนะครับสี่เกมหลังมาชนะมารวดเลยนะครับส่วนอิตาลีฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆครับใน ห้าแมตช์หลังสุดที่เขาลงทำแข่งขันมานะครับวันนี้ความพร้อมเกมครับเจ้าบ้านนอร์เวย์เลือกชุดใหญ่มาครบครับวันนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับทางฝั่งอิตาลีเช่นเดียวกันครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเหมือนกันนะครับคัดตัวมาก็ทีเด็ดเหมือนกันชุดใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์ แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับอยากให้มองทางด้านของทีมชาตินอร์เวย์ไป นะครับวันนี้ได้เปรียบทุกๆอย่างครับเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลนะครับถึงสภาพศักยภาพทีมนะครับตัวผู้เล่นของนอร์เวย์อาจจะดูด้อยกว่าทางด้านของ อิตาลีแต่ทีมเวิร์กช่วงหลังนะครับนอร์เวย์ทำได้ดีนะครับและมีดาวเด่นดังๆเกิดขึ้นมาเยอะเลยในยุคนี้ของนอร์เวย์ผมคิดว่าสู้ได้ครับในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับปิดประตูแพ้ไปหรือบางทีชนะอิตาลีได้ด้วยซ้ำไปครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของทีมชาตินอร์เวย์ครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันครับเป็นทางด้านของทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียครับจะเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนด้านของทีมชาติเบลเยียมนะครับคู่นี้นะครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่านะครับเบลเยียมบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับเจอกันในหนล่าสุดครับเป็นเบลเยียมเปิดบ้านเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียมาหนึ่งประตูศูนย์ครับตอนย้อนกลับไปปีสองพันสิบสามนู่นเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับอย่างทีมชาติมาซิโดเนียครับเอาชนะคู่แข่งสี่เกมเสมอเกมเดียวนะครับถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆเลยส่วนเบลเยียมฟอร์มไม่ดีครับในห้าเกมหลังสุดนะครับแพ้ถึงสี่ชนะเกมเดียวคือชนะยูเครนในนัดล่าสุดเท่านั้นนะครับถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับนอร์ทมาซิโดเนียก็เรียกชุดใหญ่ลงมาทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้เลยพร้อมจัดเต็มร้อยในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับสำหรับนอร์ทมาซิโดเนียส่วนทีมชาติเบลเยียมครับก็เรียกตัวมาครบเหมือนกันนะครับคิดว่าจัดชุดใหญ่ที่สุดนะครับในการค่ำคืนวันนี้ในการลงสนามนะครับก็คิดว่าจะกันมันพอสมควรนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับมองไปที่ทางด้านของทีมชาติเบลเยียมไปได้เลยนะครับจริงอยู่ครับวันนี้นะครับนอร์ทมาซิโดเนียเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลครับแล้วก็ช่วงหลังยกระดับทีมตัวเองมาดีเหลือเกินนะครับก็ขึ้นมานะครับจากเคยแบบว่าตกเป็นนะครับรองบ่อนมาตลอดนะครับแต่เดี๋ยวนี้มาซิโดเนียทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับแต่การมาเจอกับเบลเยียมในตอนนี้ครับถ่ายเลือดใหม่ก็จริงแต่ตัวเก่าก็ยังผสมผสานกันอยู่และคิดว่าตัวผู้เล่นยังดีกว่าพอสมควรเลยศักยภาพทีมตัวผู้เล่นดูดีกว่าอยู่แล้วเบลเยียมกับหนึ่งประตูนะครับมีแน่ลุ้นเม็ดที่สองเท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่มีดีจริงๆจะไม่เปิดมาขนาดนี้สำหรับทีมชาติเบลเยียมผมมั่นใจว่ามันต้องมีอะไรนะครับคิดว่าเบลเยียมจะผ่านกำแพงได้ในค่ำคืนนี้เลือกเชียร์ด้านของทีมชาติเบลเยียมครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายเรามาปิดท้ายกันที่นะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันครับเป็นทางด้านของทีมชาติโคลัมเบียครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันทางด้านของทีมชาติเปรูนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามครึ่งบ้านเราความได้เปรียบที่ต่างประเทศมองว่าโคลัมเบียได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิงไม่ได้ครับสองประตูกินเต็มสอง หนึ่งประตูคือหูแหว่งนะครับเจอกันในหนล่าสุดนะครับเป็นเปรูเปิดบ้านเสมอกับโคลัมเบียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนผลงานห้านัดหลังของทั้งคู่ครับไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับอย่างโคลัมเบียครับชนะแค่หนึ่งเกมนะครับแพ้สามแล้วก็เสมอหนึ่งเกมในห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับส่วนเปรูครับชนะแค่หนึ่งเกมนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามเกมเช่นเดียวกันนะครับถือว่ามีฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ นะครับแนวทางผมบาสเทพบอลนะครับหรือ ที่อยากให้เลือกเชียร์กัน ผมอยากให้เลือกเชียร์ทางด้านของทีมชาติโคลัมเบียไปนะครับต้องการแต้มมากๆเลยในตอนนี้นะครับตัวผู้เล่นก็อยู่พร้อมครับถึงเปรูก็ตัวเล่นผู้เล่นอยู่พร้อมเช่นเดียวกันแต่ผมมองว่า นะครับว่าพวกเขา นะครับโคลัมเบียเล่นในบ้านตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วทุกๆอย่างอยู่แล้วมามองว่าวันนี้หนึ่งประตูมีแน่ๆลุ้นแม้สองเท่านั้นสำหรับทีมชาติโคลัมเบียคิดว่าต้องการแต้มและตัวผู้เล่นดีกว่าสภาพดีดีกว่านะครับเลือกเชียร์พวกเขาครับทีมชาติโคลัมเบียไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุปแนวทางสามทีมหน้าช่องในค่ำคืนนี้ที่ตัวผมบาสเทบอลคัดมาให้ครับเลือกเชียร์ทางด้านของทีมชาตินอร์เวย์นะครับทีมชาติเบลเยียมและปิดท้ายด้วยทีมชาติโคลัมเบียครับเป็นสามทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับสุดท้ายผมฝากกันเหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์จางผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านในทุกวันครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงไม่มีข้อมูลนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลและความน่าจะเป็นจริงๆซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ครับจะมาไม่มามันคืออีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากกันไว้และฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านไหน เอฟ ซี ท่านใดครับที่ดูคลิปคลิปนี้อยู่และชอบในบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมชอบในตัวบาสเทพบอลครับยินดีต้อนรับในทุกวันเลยกับครอบครัวเทพบอล วี พี ของเราเปิดใจครับปัดขวานะครับใต้รูปโปรไฟล์ผมมีทางเข้าอยู่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับคุณรับแนวทางฟุตบอลรับที่เด็ดในทุกๆวันก่อนใครนะครับขอให้โชคดีทุกท่านวันนี้ เอฟ ซี บาสเทพบอลนะครับขอให้เฮงรวยจริงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ